จะพาอีสองตัวเขาไปหาหมอตามนัดนะคะ ตรวจสุขภาพอะไรของเขาต่างๆ
เสียตังค์อีกแล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าหมอจะทำอะไรเขาบ้าง
มีมือเดียวหรือไงลูก
แม่ ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยแม่ อยู่ไหนเนี่ย
โรงพยาบาลตัวนี้ ห่วยแม่คือพามาหาหมอวะ บ่ไปดอก หลบด้วย
สวัสดีครับ พี่ๆทุกคน เอ้าไม่มองกล้องเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
DZ Channel สวัสดีครับ
อลังการมาก เปิดช่องมาแต่ละที <laughs> ดูดูฝนฟ้าครึ้มมาก ดูครึ้มมากแล้ว
วันนี้เราจะไปไหน
เออ วันนี้เราจะไปไหน เอาคลิปมาทำไมเนี่ย จะไปไหนเนี่ย เอ้า รู้ยังว่าจะไปไหน
ไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ขอให้ได้ออกจากบ้าน
ก็จะไปวัด ใช่ จะไปวัด แล้วก็จะพาอีสองตัวเขาไปหาหมอตามนัดนะคะ ตรวจสุขภาพอะไรของเขาต่างๆไม่รู้
เสียตังค์อีกแล้ว
ไม่รู้ว่าหมอจะทำอะไรเขาบ้าง
เดี๋ยวเราไปทำบุญก่อนเนาะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อของในเซเว่นก่อน แล้วก็ไปทำบุญ แล้วค่อยพาหมาไปหาหมอ
ใช่แล้ว โอเคค่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้นางก็ไปซื้อของเสร็จแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ
ครับผม
ก็กำลังจะพาเจ้าสองตัวเขาไปหาด็อกเตอร์นะคะ เขามีนัดกับด็อกเตอร์ตรวจสุขภาพเนาะ
ใช่แล้วไปตรวจสุขภาพ
แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนฝนแบบว่าจะตกแล้ว
ถ้าตากผ้าไว้ข้างนอกเลยนะ มีใครใจบุญเก็บผ้าให้หรือเปล่าไม่รู้
เออเปียกแน่เลยอ่ะ
คือฝนตกก็ดีนะครับ
จะได้เย็นๆหน่อย
เย็นแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านหมอครับผม
อยู่ไหนเนาะ
โรงพยาบาลตัวนี้ ห่วยแม่คือพามาหาหมอวะ บ่ไปดอก
ถึงแล้วจ้า สตอรี่เฮาส์รักษาสัตว์ปะลงรถกัน เธอ
ห่วยแม่ พ่อคือพาหลานมาหาหมอวะ หาหมอได้นี่ สมุดโลสมุดเด้สมุดอยู่ไส
อยู่นี่
หาหมอแล้วมียาต้น
ดูมองดิ ฮะ เออ อุ้ยอยู่ไหนเนี่ยที่มันคุ้นจังเลย
จริงๆอ่ะแม่
เนี่ย
แม่ ฉีดวัคซีนใช่ไหม แม่ แม่ของเล่นจริงๆอ่ะ
ดูทำหน้าดิ
นั่งได้ไหมครับ
ดูทำหน้าดิ
ไหนตาช่างหนูอยู่ไหนเนี่ย
ช่างช่างช่าง
นั่ง
เธอ
นี่ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นตาช่างก่อน
เดี๋ยวก่อนนะแม่
ไปดูน้ำหนักเขาเท่าไหร่
ทำไมรองเท้าแม่ใส่แบบนี้
หกจุดสอง
โอ้โห หกจุดสอง
แม่ทำไมแม่รองเท้าแม่เป็นอย่างนี้
ชาโคหกจุดสองครับ
โอ้สี่จุดสอง
ไฮโลสี่จุดสอง
ไปโดนเข็มมาแล้วจ้าเด็กๆ
เรียบร้อย เจอกันอีกทีปีหน้าเลยครับคุณหมอ
ดีหน่อยเขา เรื่องไม่สบายหรือเรื่องอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น ก็เลยไม่ค่อยมาได้แบบพบหมอบ่อย
เนี่ยครับเลี้ยงหมา คนรักหมาก็ต้องเป็นอย่างนี้
ไหนดูหน้ามันสิมันเป็นยังไงมั่ง โดนเข็มแล้วนอนเลย อันนี้อะไปไหนแล้วอะ
ครับ
อ้าวอยู่นี่ จะเห็นเลือดอยู่ตรงหลัง อานาโดนแผลแล้วบอกว่าอย่าจับ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะพร้อมกับกินข้าวอิ่มมาก แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขาทิ้งให้เราปิดคลิปอยู่คนเดียวนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเขาทำอะไร ทำอะไรนี่เธอ
ใช้ป้ายทะเบียนใหม่
ใส่นานจังใส่ยากเหรอ
จะยาก
โอเคค่ะ ก็ไม่วุ่นวายกับนางดีกว่าเนาะ เราก็มีหน้าที่ของเราก็คือ ยังไม่รีดผ้าให้ลูกเลยค่ะ ก็ขอตัวไปรีดผ้าก่อนนะคะ ก็ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้กับช่อง ดี ซี ด้วยนะคะ บ๊ายบาย